คุณสามารถหาเพชรฟ้าง่ายๆ โดยที่คุณไม่ต้องเติมตังค์ก็ได้นะครับ สายฟรีสามารถทำได้ด้วย จะเอาเพชรฟ้าไปซื้ออะไรก็เรื่องของคุณ
ACK Game Top Up Center บริการเติมเกมมือถือที่สะดวกปลอดภัย เติมไว จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการเกมออนไลน์มากมาย อาทิเช่น Valorant PUBG Mobile Free Fire ROV Genshin Impact และอื่นๆ อีกเพียบ สอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ACK Game Top Up Center นะครับ
โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ขอเป็นคอนเทนต์สั้นๆ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะวิธีการหานะครับหินเสริมแกร่งเครื่องประดับหินตีบวกเครื่องประดับนี่แหละ ซึ่งมันจะมีอยู่ 2 แบบ พาเข้ามาดูที่ร้านค้าก่อน ที่ร้านค้าเนี่ยเรากดค้นหาตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าหินเสริมแกร่งเครื่องประดับนะครับ จะมีหินเสริมแกร่งเครื่องประดับแบบธรรมดานะครับ คืออันนี้กับหินเสริมแกร่งเครื่องประดับเกรดดีที่มันจะมีออร่ารอบๆแบบนี้เป็นหินก้อนเล็กกับหินก้อนใหญ่ ราคาในตลาดอันนี้ผมอยู่เซิร์ฟ20นะครับ ราคาตอนนี้เสริมแกร่งธรรมดานะครับ25 เพชรฟ้านะครับ1ก้อนเอง แล้วก็อันนี้ 25 เพชรฟ้าอีกก้อนหนึ่งถัดมาจากนั้นเนี่ย40 เพชรฟ้าหมดเลยนะครับแพงมากไอ้เพชรฟ้าเนี่ยตีง่ายๆเขาบอกว่า100เพชรเนี่ย20 บาท อันนี้40 เพชรก็ประมาณตีสัก8บาท ถามว่าจะไปหาหินอันนี้มาจากไหนนะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำนะครับ ตอนนี้มันมีกิจกรรมให้เก็บขวานนะครับ กิจกรรมเก็บขวานก็คือกิจกรรมภารกิจรายวันนั่นเองนะครับเนี่ยคุณเข้าเกมมานะก็ทำโน่นทำนี่รายวันนะครับ World Boss เช็คชื่อเช็คชื่อกิลกำจัด monster ขุดแร่ อันนี้ก็คือไปดันฟาร์มทรัพยากรนะครับกำจัด monster dungeon นะครับเข้าร่วม arena จากนั้นนะครับให้ทุกคนไปที่เมืองที่ชื่อว่าท่าเรืออัลเคอร์นะครับนี่ NPC ชื่อว่าสวิชนะครับยืนอยู่ตรงนี้นะครับ NPC จะยืนอยู่ตรงกลางน้ำพุแล้วก็มาซ้ายบนน้ำพุนะครับโอเค ตอนนี้เราก็ warp มาที่แผนที่ท่าเรืออัลเคอร์แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นนะน้ำพุนะด้านบนน้ำพุนะครับจะมี NPC ชื่อว่าสวิชนะครับเป็น NPC กิจกรรมที่เอาขวานเมื่อกี้มาแลกนะครับ ก็มีของให้แลกหลายอย่างนะครับ มีชุดแฟชั่น 600 ขวานนะครับ มีหินเสริมแกร่งอาวุธแบบธรรมดา 20 หินเสริมแกร่งเครื่องป้องกัน 20 แล้วก็หินเสริมแกร่งเครื่องประดับนะครับ นี่ 20 เหมือนกัน มีใบรับรองเทพธิดาด้วยนะครับ อันนี้คือตอนใบรับรองที่ใช้ตอนรวมของใช่ไหมนะครับ50 แล้วก็ไออวยพรของโจรนี่ผมจำไม่ได้วะยาอะไรวะเออช่างแม่งเหอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำที่อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ หินเสริมแกร่งเครื่องประดับนะครับ20 ขวานต่อ1ชิ้น พอดีวันนี้ผมไม่มีขวานแล้วผมแลกมาหมดแล้ว ผมแลกหินเครื่องประดับมาแล้วนี่ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 7 ก้อนนะครับ หินที่แลกจากกิจกรรมขวานเนี่ยมันสามารถเอาไปขายในร้านค้าได้นะครับ ก็สมมุติว่าใครที่เหลือใช้หรือว่าไม่คิดยังแบบอาจจะยังไม่อยากตีบวกเองตอนนี้นะครับ อยากจะหาเพชรก่อนเพราะว่าเฮ้ยแบบ ตอนนี้ราคาดีหรือว่าใครอยู่ในเซิร์ฟที่แบบว่าสายเปย์เยอะๆเซิร์ฟต้นๆเซิร์ฟ1เซิร์ฟ2เซิร์ฟ3เซิร์ฟ4อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูนะครับว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้ราคาหินมันอาจจะแบบคนเขากำลังบ้าตีบวกกันอยู่หรือเปล่าว่าหินราคาแพงก็เปล่าว่าขายก่อนดีไหมลองถูกๆค่อยดึงมาใช้ใหม่อะไรประมาณนี้พอได้หินมาแล้วนะให้เข้าไปที่ตลาดกลางนะครับแล้วก็เลือกลงทะเบียนขายนะครับแล้วก็ไปที่นี่แท็บนี้นะครับแท็บที่3รูปขวดยานะครับก็จะเจอนะครับเนี่ยหิน7ก้อนนะครับเราสามารถตั้งราคาได้สมมติผมตั้งราคา ปริมาณขายเป็น7นะครับราคาเฉลี่ยคือ22ตกใจหมดราคาเฉลี่ยคือมันเฉลี่ยทั้งตลาดว่าราคาเพชรทั้งตลาดเท่าไหร่แต่เมื่อกี้เราไปดูกันมาแล้วใช่ไหมว่าที่ตลาดแม่งมี25อยู่2กองแล้วก็มี40หมดเลยเพราะฉะนั้นไอ้25 2กองนั้นเราจะไม่สนใจเราจะใส่39นะครับเราก็กดลงทะเบียนใช้โกเล็กน้อยนะครับไม่แพงนะครับ780เองนะครับกดลงทะเบียนขายอันนี้ตั้งต่อหน่วยหรือว่าตั้งต่อชิ้นกูตั้งชิ้นหนึ่งก่อนกันเหนียว โอเค เกือบพลาดแล้วกูเมื่อกี้กูใส่7ก้อน39นี่แห้งเลยนะครับถ้าใส่7ก้อน39ไปนี่ตึงเลยนะหายเลยนะดูดีๆนะครับว่าราคาที่เราตั้งนะจำนวนชิ้นนะครับกับราคาที่ใส่เนี่ยมันจะต้องเป็นราคารวมแล้วอย่าไปตั้งแบบเมื่อกี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นแบบราคาแยกชิ้นกูกด39ไปเมื่อกี้7ชิ้นกูขาดทุนเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ลองดูนะครับลองดูเผื่อว่าใครที่แบบว่าหัวการค้านิดนึงนะอาจจะมาหาเพชรฟ้าใช้กันนะครับเท่ากับว่าคุณสามารถหาเพชรฟ้าง่ายๆโดยที่คุณไม่ต้องเติมตังก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่สายฟรีสามารถทำได้ด้วยนะครับแค่เข้าเกมมาเก็บขวานเอาขวานมาแลกได้หินตีบวกเครื่องประดับนะครับก็ไปขายเอาเพชรฟ้าจะเอาเพชรฟ้าไปซื้ออะไรก็เรื่องของคุณนะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับฝากไว้นะบ๊ายบาย